สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ อุ้ย บ่ได้พ้อกันโดนหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แฟนต้าสบายๆ นะครับผม มื้อนี้กะงัวพี่น้อง มาเบิ่งงัวหน้าแล้ง งัวหน้าแล้งนี่กะยากเติบอยู่พี่น้องเอ้ย หาหญ้าให้มันกินครับ อันนี้งัวสิปีหนึ่งเหรอพี่น้องนี่ ปีหนึ่ง งัวผู้นะครับ ลูกพริกแดง มาเบิ่งงัวท้องพี่น้อง ท้องอ่อนๆ อยู่นี่ ผ่านสองรอบสามรอบกันนะ กินหญ้า หน้าแล้งก็สิลำบากแน่พี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้ายามมื้อแลง นี่ผ่านสองรอบแล้วพี่น้องนี่ ท้องสาวครับ ผ่านสองรอบ หญ้าก็เริ่มป่งแน่พี่น้อง นี่บ่ได้หดน้ำนะครับเนี่ย เป็นปลูกแล้วรอหน้าฝนนะครับ หน้าแล้งก็จะบ่ค่อยขึ้นนะครับ แปลงลูซี่ก็รอฝนคือกันครับ ฝนตกให้ถึงแล้วก็พอไคแน่ กินดีนะครับ หญ้าเนเปียนะครับ เนเปีย 60 มื้อ หญ้าเนเปีย 60 มื้อพี่น้องก็กิน กินพอใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่านี่ ถ้าปัญหาของไอ้โตนี่ ก็คือสะ ถ้าปล่อยให้กินแบบบ่มีรางนี่สะ กินหญ้าดีครับเนี่ย กินมีเท่าใดกินหมด กินจนว่าพุงครับพี่น้อง กินจนว่าพุงหญ้า กินดีหลาย แล้วก็สิไปเคี่ยวมาให้มันอีกครับ กินแบบบุฟเฟ่ต์ไปเลยครับพี่น้อง เนี่ยครับ แบบว่าถ้าเฮามันบ่มีรางพี่น้อง มันกินแล้วมันก็สิซิบซิบออก เนี่ยถ้าเฮาบ่บดนะ เฮาบ่บดหญ้า มันสิเป็นจั่งซี้ มันกินแล้วมันสลัดเนี่ย มันกินแล้วมันก็ออก ออกจั่งซี้ ตกถืกขี้แล้วมันก็บ่กินเด้พี่น้อง เพราะว่า กินดีๆ มันเคี้ยวยากอยู่ เลี้ยงขึ้นปีหนึ่งพี่น้องเอ้ย อันงัวแม่เนาะ เว้าถึงงัวแม่นะครับ งัวแม่หมู่เนี่ย ปีหนึ่ง ส่วนที่ขึ้น ส่วนที่เป็นสัตว์ยากหลายพี่น้อง บ่มีตัวผู้ก็เลยซื้อตัวผู้ตัวนี้มา ตัวผู้ ซื้อตัวผู้ตัวนี้มาเพื่อจะมาเป็นพ่อพันธุ์ มันบ่ได้เลือดสูงปานใดนะครับ ก็เอาตามมีตามเกิดเฮานี่แหละ เอาแบบขยับ เริ่มขยับไปเรื่อยๆ เพราะมันตัดหญ้าตัดหยังเฮา มันกินหญ้าเฮาแล้ว ก็ว่าตอนนี้เฮาเลี้ยงมัน ต่อไปมันก็สิเลี้ยงเฮา คิดประมาณนี้นะครับ น้องเชื่องหลาย ตัวนี้เชื่องครับ ให้กินจนบ่กินพู้นล่ะพี่น้อง ให้กินคักกินแน่ ให้กินจนย่างหนีพู้นล่ะครับ ช่วงมันมีหญ้านะครับ